ถ้าเราได้ยินคำพูดที่เขาพูดแล้วรู้แน่ๆเลยว่าสิ่งที่เขาพูดอ่ะมันผิดหรือมันไม่จริง เราจะเตือนเขายังไงเราจะบอกเขายังไงโดยที่ไม่ไปต่อว่าเขาและไม่ทำให้เขาเสียหน้าการที่เราพูดกับเขาว่าผิดข้อมูลผิดอันนี้ล้าสมัยแล้วไม่ up to date เลยไร้สาระอะไรก็แล้วแต่มันเป็นการหักหน้าเขานะคะแล้วก็ทำให้คนมันเสียความมั่นใจไม่มีคนชอบเรื่องแบบนี้เพราะฉะนั้นวิธีการจัดการกับเรื่องแบบนี้โดยรักษาหน้ายังให้เกียรติอยู่ให้เราตั้งคำถามแทนที่เราจะไปบอกว่าสิ่งที่เขาพูดมันผิดนะคะตั้งคำถามก็คือ อาจจะถามเรื่องเอาข้อมูลนี้มาจากไหนสิ่งเหล่านั้นคืออะไรหรือให้พูดรายละเอียดหน่อยอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะสมมติว่าเรากำลังคุยกันในที่ทำงานคนที่เขาพูดเขาก็พูดขึ้นมาว่านี่ไงบริษัทเนี้ยเขาเปิดมาแล้ว4สาขาแต่ที่เรารู้แน่ๆเลยมีแค่3สาขาเท่านั้นเองอะแล้วเราก็รู้ว่าเฮ้ย4สาขานี่ไม่น่าจะถูกนะน่าจะผิดแทนที่จะบอกเขาว่าผิดแล้วเขามีแค่3สาขาเท่านั้นเองก็ให้เราตั้งคำถามแทนเป็นคำถามว่า น่าสนใจว่าทำไมถึงคิดว่ามี4สาขา4สาขานี่ข้อมูลได้มาจากไหนเหรอหรืออะไรทำให้เธอคิดว่ามันมี4สาขาตั้งคำถามเพื่อให้เขาอธิบายค่ะคุณรู้เปล่าว่าบางครั้งอ่ะสิ่งที่เราเชื่อมันก็อาจจะผิดก็ได้ถ้าเขามีที่มาที่ไปและมีข้อมูลที่จริงหรือบางทีเขาอาจจะมีข้อมูลที่อัปเดตล่าสุดกว่าเราอีกถ้าเขาสามารถอธิบายสิ่งเหล่านั้นได้เราเองก็ต้องเปิดใจเพื่อที่จะรับว่ามันก็อาจจะเป็นไปได้ที่มันเป็น4สาขาแล้วเราเองก็อาจจะเป็นคนผิดก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนผิดสิ่งที่เขาพูดออกมามันจะทำให้เขามีคำตอบกับตัวเองเองแหละว่าไอ้ที่ข้อมูลที่เขาได้มามันอาจจะไม่อัปเดตและมันไม่น่าเชื่อถือและมันก็อาจจะไม่จริง แทนที่เราจะบอกว่าเขาผิดให้เราตั้งคำถามนะคะ